สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ศักดิ์นันท์มโนไทย เป็นประธานรายวิชาความปลอดภัยของผู้ป่วย เป็นรายวิชาในการศึกษาทั่วไปของมหาวิทยาลัยนะครับ ซึ่งการดำเนินการนั้นเกิดจากความร่วมมือระหว่าง สี่ คณะ ได้แก่คณะแพทยศาสตร์ คณะทันตแพทยศาสตร์ คณะเภสัชศาสตร์ และคณะสหเวชศาสตร์ รายวิชานี้มีวัตถุประสงค์สำคัญให้นิสิตมีความตระหนักรู้หรือ awareness เกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยของผู้ป่วย ทั้งในฐานะที่ตัวเองก็เป็นส่วนหนึ่งที่อาจจะเป็นผู้รับบริการ และจะเป็นผู้ให้บริการด้านสาธารณสุขต่อไปในอนาคต ในรายวิชานี้จะมี MOOC หรือสื่อการสอนออนไลน์ทั้งหมด สอง ชุด สิ่งที่กำลังจะได้ศึกษาต่อไปนี้จะเป็น MOOC ในชุดที่หนึ่งนะครับ ได้แก่เรื่องของความปลอดภัยด้านกายภาพ ด้านยา และด้านโภชนาการนะครับ ในด้านกายภาพบำบัดนั้นมีหัวข้อเรื่องที่น่าสนใจอย่างมาก เช่นเรื่องของการดูแลในงานการป้องกัน และการดูแลตัวเองในเรื่องของ ออฟฟิศซินโดรม ซึ่งเป็นปัญหาใหญ่ของสังคมเมืองในปัจจุบัน มีเรื่องของการประคบร้อนประคบเย็นอย่างถูกต้องเมื่อเกิดการบาดเจ็บต่างๆนะครับ รวมทั้งเมื่อมีความจำเป็นต้องใช้เครื่องพยุงร่างกายในส่วนต่างๆนั้น ก็ยังสามารถเลือกใช้ได้อย่างถูกต้องเหมาะสม ในส่วนของโภชนาการหลายครั้งเราอาจจะเคยเห็นฉลากอาหารแต่ไม่เคยทราบความสำคัญนะครับ ตรงนี้เราก็จะได้เรียนรู้ในเรื่องของความสำคัญของฉลากอาหาร ทั้งคุณค่าทางโภชนาการของอาหาร รวมทั้งส่วนประกอบของอาหาร ซึ่งอาจจะมีทั้งประโยชน์และโทษต่อร่างกาย สารอาหารที่เรามีการใช้เป็นประจำนะครับ เช่นเรื่องของน้ำมัน เราจะเลือกใช้อย่างไร น้ำปลาแต่ละชนิดมีคุณค่าทางโภชนาการ หรือมีอันตรายต่อสุขภาพหรือไม่อย่างไรนะครับ รวมทั้งหลายคนที่อาจจะต้องการควบคุมน้ำหนักตัว การใช้สารทดแทนน้ำตาลก็จะเป็นทางเลือกนะครับ เราก็ต้องเลือกใช้อย่างรู้เท่าทันว่าจะได้ประโยชน์อย่างไรนะครับ ในส่วนของความรู้เกี่ยวกับเรื่องการใช้ยานั้น หลายคนเมื่อได้รับยามาแล้ว ไม่ทราบว่าฉลากยานั้นมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับ ทั้งบอกถึงวิธีการใช้ข้อควรระวัง รวมถึงการหมดอายุของยานะครับ การใช้ยาอย่างถูกต้องก็จะทำให้เกิดความปลอดภัยและลดผลข้างเคียงหรืออันตรายที่จะเกิดต่อการใช้นะครับ รวมทั้งการปฏิบัติตัว เช่น ถ้าเราลืมกินยาตามที่แพทย์สั่ง เราควรจะปฏิบัติอย่างไรนะครับ สิ่งเหล่านี้จะเป็นสิ่งที่นิสิตทุกคนจะได้เรียนจาก ซี ยู MOOC ในเรื่องของความปลอดภัยของผู้ป่วยในชุดนี้ครับ หวังเป็นอย่างยิ่งครับว่านิสิตจะได้ประโยชน์จาก ซี ยู MOOC ในเรื่องนี้นะครับ หากนิสิตเห็นหัวเรื่องแล้วมีความสนใจก็ขอเชิญเข้าศึกษาและหาความรู้ใน MOOC นี้ได้เลยครับ